ตามรายงานล่าสุดตลาด cryptocurrency กำลังรอ Bitcoin bull run ด้วยข้อมูล CPI ของสหรัฐในเดือนเมษายน นี่อาจเป็นขาขึ้นสำหรับราคาบิตคอยน์เนื่องจากความสัมพันธ์โดยตรงกับหุ้นเทคโนโลยีที่มีการเปิดเผยข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐที่กำลังจะมาถึง เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาว และสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยเก้าสิบเอ็ด สินทรัพย์ ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันแบบอิสระ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ตอนข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม โดย ยู เอส Bureau of Labor Statistics Future หุ้นสหรัฐได้ลดตัวลงเล็กน้อย ข้อมูลนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อตลาด cryptocurrency เนื่องจากอาจเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของธนาคารกลางสหรัฐในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป้าหมาย ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการหยุดลงชั่วคราวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากข้อมูลเงินเฟ้อยังแสดงให้เห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนั้นเหมาะสมหรือไม่ในขณะเดียวกันนักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าดัชนีผู้บริโภคทั่วไปจะยังคงอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ตามรายงานของรอยเตอร์ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan คาดการณ์ว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะกระโดดขึ้น ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วนี่อาจเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการผลักดันให้ราคาของบิตคอยน์นั้นพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งเนื่องจากความสัมพันธ์โดยตรงกับหุ้นเทคโนโลยี นอกจากนี้เครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch ยังแสดงให้เห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยอ้างอิงจากอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้า และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของบิตคอยน์มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง สัปดาห์ติดลบไป สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และในช่วง หนึ่ง เดือนติดลบไป สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ยังคงเตือนนักลงทุนว่าตอนนี้ Action Zone นั้นเริ่มที่จะทำการกลับเข้าสู่โซนสีแดงอีกครั้ง ในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้นักเก็งกำไรเริ่มที่จะหายออกไปจากตลาด ในฝั่งของทางเทคนิคตอนนี้เริ่มมีแรงขายกลับเข้ามาในตลาดค่อนข้างที่จะรุนแรง เรายังคงมองว่าแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์ หากหลุดลงมาเราจะคงมองหาแนวรับที่สำคัญที่ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ